นาง
ว่า
กูคือเห็นข่าวว่ามึงท้อง 5 เดือนอีหลีบ่ โอ้ 5 สัปดาห์อีหลีบ่
โอ้ย มึงก็เป็นบ้านำเขานะ อีห่าตุ่ม
กูก็เห็นเขาลงข่าวเต็มอยู่เนาะ กูก็ว่าแม่นมึงท้องอีหลีไปหลอยแก้หมันตะเหิงกูว่า
โอ้ย อีห่ามึง คันมึงเชื่อเขากูก็สิว่ามึงเป็นบ้าเขา
ทำไมมีแต่ผู้ฮักเจ้าเนาะแม่เนาะ ตามติดทุกฝีก้าว
เออ
เอฟซีตัวยง
ฉันก็หัวขวน ฉันว่าเป็นหยังอีกเนาะบัดนี้ อัน โอ้ ชีวิตกูก็มีความหมายกับเขาปานนั้นตั๊วนี่
ก็มีความหมายตั๊ว มื้อวานเรื่องแคมเนาะ
เออ
เรื่องหยังก่อน
มื้อวานนี่ก็เรื่องแคมเบิดมื้อ
เออ
เรื่องแคมเรื่องหยัง เรื่องหีน่ะ
โอ้ย มื้อวานก็เรื่อง โอ้ มื้อก่อนเรื่องแคมกับเรื่องกิน
เออ
มื้อวานนี่ดังเรื่องอัน แพรวรักซันนะ
ซันรักแพรวมาก
ซันรักแพรวนะคะ มื้อนี้กูตื่นขึ้นมากูเปิดพ้อ เอาอีนี่ม่าน 5 สัปดาห์กูว่า ไปหลอยเฮ็ดอะแก้หมันตะเหิงกูว่า
เออ ยากอันยากว่าตัวอย่าง ยากฮอดน้ำ ยากฮอดน้ำหีกูเนาะ กูอยากเอาให้มันดมอยู่ดอก
อีแม่บ่ทันได้ฮู้ได้ดิ เห็น อีแม่บ่ทันเห็นข่าวว่ามึงท้อง 5 สัปดาห์ได้นี่
กูอยากเอาให้มันดมอยู่ดอก กูอยากรู้ กูอยากรู้ มาพิสูจน์เองค่ะเนาะ
เออ
ก็ถามตรงข้างๆ สิคะ
เออ ก็ย้อนว่าอันแต่อันขอแต่งงานฉับพลันนั่นล่ะ เขาก็เลยมีแต่เรื่อง
สิบ่เว้าหยังหลาย
เออ คันซั่นก็สิบ่ได้ คันซั่นก็สิบ่ได้เลี้ยงลูกอีกซั่นดอก
พอกูนั่งหัวขวนก็ เฮ้ย แม่นหยังอีกวะนี่ จักเรื่องอัน จักเรื่องอันหี เรื่องอันกินเหมือนมื้อนี้มาว่ากูมีลูก ฮะ แม่นหยังอีก โอ้ ใส่ใจกูดีดี กูก็เลยสิบ่อันเซาดังดอก กูว่ากูสิดังไปนี่จัก 10 ปี
ขนาดมันอยู่ในจุดซ่อนเร้นยังไม่ได้ซ่อนเร้นอยู่
อีนี่มันไปหลอยแก้หมันตะเหิง พาไปเฮ็ด
สมัยอันซุมื้อนี้เขาบ่ต้องมาแก้หมงแก้หมันดอกค่ะ
บ่ อันกูว่า อันครูเตอร์ก็ว่าเด้ หรือลาวไปอันแก้หมันตอนลาวว่าลาวไปเฮ็ดอันจิมลาวบ่แม่ เอ้า แก้หมันมันต้องผ่าตัดเด้ ฉันว่ามันคือสิมาเต้นได้ เป็นไปบ่ได้ดอกที่มันจะไปแก้หมัน ฉันว่า
เดี๋ยว อันซุมสูก็เป็นบ้า กูก็บ่แปลกใจดอกว่าเป็นหยังคนอ่านล่ะสิรู้สึกว่าเชื่อ ตั้งแต่สูยังเป็นบ้า
เอาเพิ่นกับ 1,000% เนาะ แบบ
เอา ข้อมูลจริง มองเบิ่ง หมายถึงว่าครูเตอร์ว่าลาวจะเป็นรัก บ่ มันบ่แก้ดอกค่ะ มันแก้มันต้องบอก เพราะว่าคนบ่ได้คุยกับข่อยเรื่องว่าแก้หมันเลย บ่ทันได้คุยกัน ฉันว่า มันบ่ทันไปแก้ดอก ฉันว่า
ทุกมื้อนี้มันสิมีลูกเขาก็บ่ต้องแก้ค่ะ
เออ กูก็ว่ามีอีหยังก็สิเว้าสู่กูฟังหั่นนะ กูก็เลยบ่เชื่อซั่นดอก แต่ว่าครูเตอร์ก็เว้าให้กูไขว้เขเนาะ กูก็เลยถาม
อ๋อ เรื่องมันจังเรื่องคือจังอันฉลาดอยู่บอกอันซุมมันปึกๆแน่ เขาบ่ต้องแก้ละซุมื้อนี้เขามี โอ้ย เขามีคุณหมอเขาเก่ง ถ้ามีเดี๋ยวบอกเนาะ
โอ้ย อย่าฟ้าวไปเอาเถาะ
ย่านได้เลี้ยงหลานอีกติน้อย
โอเคนาง
โอเคค่ะ
จ้า มื้ออื่นเจอกัน
แต่ละวันแต่ละเดย์ มื้ออื่นมันหยังอีกเนาะ กูว่า ส่วนสิค่ำมันหยังอีกเนาะ
รายวัน รายวัน
อันก็ยังเขาว่าอันมีลูกอันหลานจะไปตั้งชื่อแพรวพราวเด้อสู
เออ
อีหลี
มาฮอดจักโมงกว่ามื้ออื่น
ไปฮอดประมาณลงเครื่องเที่ยง เอ้ย 11 โมงครึ่ง
โอ้ เออ เออ
เที่ยงครึ่ง บ่าย 2 ครึ่งพุ้นละ บ่าย 3 พุ้นละ
เออ โอเค แต่ว่าฉันนัดนักร้องคุยประมาณเที่ยงนี่ล่ะ พวกนักร้องใหม่ โอเค เจอกันมื้ออื่นจ้า
คุยก่อนโลดจ้า
จ้า ฉันจะคุยก่อนดอก ลูกน้อง มาทีหลัง
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
จะมาจากหัวละรายวันอีหลี
เอา เห็นข่าวว่ามันท้องแล้ว เอา บ่ได้พี่น้องก็ค่ะ ข่อยก็ว่า มันไปแก้มัน มันคือสิมาบอกข่อยหั้นนะ เพราะว่ามันก็สิบอก มันสิไปเฮ็ดหยังมันก็บอกอยู่นะ บาดนั้นครูเตอร์ก็เว้าให้ข่อยไขว้เข ตอนเพิ่นไปเฮ็ดจิม เพิ่นไปลอยแก้ เอ้า ลอยแก้มันก็ต้อง บอกในความว่าผ่า ถ้าผ่าตัดมันก็ต้องย่างยากกว่าหั่นแหม ความหมาย ข่อยก็เลยหัว
เป็นเรื่องรายวัน
ผู้อื่นเชื่อคือก็ว่าดอก ธรรมสูนี่ตี้ซุเป็นบ้าค่ะ ว่าซั่นแววว่า โอ้ย รายวันอีหลีพี่น้อง โอเค บ่ได้ท้องค่ะ ถามให้แล้ว